สวัสดีครับผม ก็พบกับช่องพ่อน้องเปา Channel คือเก่าครับ มื้อนี้มาแก้มือครับพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นมายิงครับ เอ็นขาดครับผม ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นสายลีดเลยครับผม PE8 ครับผม เบอร์ 8 ครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับว่าสิมานเร็วมานครับมื้อนี้ครับ มันสิมาแก้มือครับผม บ่มีขาดครับวันนี้ สายใหญ่กว่าเก่าครับ เลยสิมาลองแก้มือเบิ่งครับผม บ่รู้ว่าสิมีปลาหรือบ่มีปลาบ่ครับ เป็นเงียบๆครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งนำกันครับผมว่าสิได้ยิงปลาบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับผม ติดตามมาเลยครับผม นี่ครับ ทางนั้นก็เป็นเขาเจ้ามาตกเบ็ดครับ เขาเจ้ามาซิดเบ็ดครับทางนั้นครับ คนของคนประเทศเกาหลีครับ ผู้เฒ่าเขาเจ้ามา เบ็ดหว่านคนละ 10 หลังครับผม ก็เลยมาอยู่ทางนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิได้ยิงปลาหรือบ่ได้ยิงครับ ไปกันเลยครับผม เบิ่งไม้นี่ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิมีปลาขึ้นบ่เนาะครับ ต้องหันเห็นอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้ามาลุ้นครับว่าสิมีปลาขึ้นมาให้ยิงบ่ครับ ถ้าบ่คือก็กลับครับผมมื้อนี้ เพราะว่าทางเก่าหม่องทางนั้นเขาเจ้าซิดเบ็ดอยู่ครับ อู้นครับขึ้นอยู่ครับอยู่ไกลพุ่นตัวหนึ่งครับ ขึ้นอยู่ไกลพุ่นครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นครับผม ลอยมาแล้วครับ บ่ถืกครับผม ขวมครับ ยิ่งขวมโพดครับมัน โอ้ ผาดเลยครับ โตบักใหญ่ครับ แต่เวลายิง มันสิ กล้องมันสิหันหนีไปทางอื่นนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยครับ อิหยังวะ พลาดเลยครับผมพี่น้อง ตัวมันใหญ่ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวจะลองยิงเบิ่งว่าจะถือบ่ อ๋อบ่ถือครับผม โอ้เดี๋ยว ขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับปลาในครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ครับอันนี้ ใจเย็นๆแน่หน่อยครับอันนี้ กลับแล้วครับพี่น้อง บ่หมานครับผม ยิงถืกกะขาดคือเก่าครับ ขนาดเป็นสาย PE ครับผม ยิงบักหลายเทื่อ เทิงถืกเทิงบ่ถืกครับ บ่ถืกแล้วครับส่วนหลาย ผู้ใดมีวิธีการแนะนำอันใส่หนังสติ๊กยิงปลากะบอกแหน่เด้อครับผม ก็เพิ่งมายิงอยู่สามสี่เทื่อครับ มันจะได้ปลาตัวเดียวครับผม ยิงถืกกะขาดครับ ขนาดผมเปลี่ยนเป็นสาย PE เบอร์ 8 ยังขาดครับ PE 8 1,800 รอบนะครับผม เทิงผมลืมเปิดหน้ารอกพร้อมนะครับ มันเลยดึงไป มันเลยขาดไปเลยครับ เทิงปลาตัวใหญ่พร้อมครับ ผู้ใดมีวิธีแนะนำก็บอกแหน่เด้อครับผม สิได้มาทดลองใส่เบิ่งครับ แต่คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม ก็รอติดตามผลงานคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ